สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะกับ KOG SNowiwhite หรือว่า KOG Hiwko นะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ได้มี gadget ล้ำๆอีกหนึ่งอย่างมา Review ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะนั่นก็คือ Razer Nommo Pro Speakers นะครับผมเป็นหนึ่งในลำโพงที่ให้เสียงที่ดุดันมากๆนะครับผมสำหรับเกมเมอร์สายเล่นใหญ่ทุกคนเนี่ยต้องไม่พลาดเจ้าลำโพงตัวนี้อย่างแน่นอนครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันใน Review กันเลยนะครับว่าเจ้าตัว Razer Nommo Pro Speakers ตัวนี้จะดุเดือดขนาดไหนไปดูกันเลย เริ่มต้นมาดูที่การดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผมเจ้าตัว Razer Nommo Pro Speakers ตัวนี้มีน้ำหนักที่เบาครับอืมเบาจริงอะ อาจจะเห็นว่าเขาแบบดุดันแน่นๆอย่างเงี้ยแต่ว่าน้ำหนักเขาเบามากนะครับผม set up ได้ง่ายนะครับเท่มากๆนะฮะเมื่อไปอยู่กับอุปกรณ์ Razer ชิ้นอื่นๆนะครับผมเรียกได้ว่าเข้าเซตกันเลยทีเดียวกับธีมสีของเขาเอ่ยกับคุณภาพสรรพคุณของเขาเอ่ยนะครับผมของที่ให้มาภายในกล่องนะฮะก็จะมีเจ้าตัวสาย aux Cable นะฮะขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมให้ดูฮะเป็นสายถักสวยงามเลยสีดำโฉบเฉี่ยวทีเด็ดของเจ้าตัวนี้เลยอันนี้นี่เองนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะก็คือ Razer Nommo Pro Control Hub นะครับผมซึ่งสามารถใช้ควบคุมเนี่ยระดับเสียงได้เพิ่มลดระดับเสียงในการหมุนนะครับผมสามารถสลับ Input แหล่งสัญญาณได้ด้วยนะครับผมสามารถนำหูฟังเนี่ยมาเชื่อมต่อได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียวมาดูกันที่เสียงในการเล่นเกมกันก่อนเลยนะฮะเจ้าตัวนี้มี Dolby Visual Surround ในตัวนะครับผมเป็นเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทางให้คุณภาพเสียงที่แม่นยำมากๆนะฮะเหมาะกับคนที่เล่นเกม เอฟ พี เอส ด้วยสามารถแยกทิศทางเสียงของศัตรูได้ดีทุกคนอาจจะติดภาพที่ว่าเวลาเราเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ยจะมีแค่หูฟังเท่านั้นที่สามารถแยกเสียงได้คุณต้องตัดภาพนั้นออกไปเลยครับเพราะว่าเจ้าตัว Razer Nommo Pro Speakers ตัวนี้สามารถแยกเสียงเท้าของศัตรูได้สำหรับการใช้งานที่ไม่ได้หนักไปที่เรื่องการเล่นเกมนะครับผมจากผู้ใช้ที่ไม่ได้เป็นเกมเมอร์ก็สามารถนำเจ้าตัวนี้ไปดูหนังฟังเพลงได้อย่างครบอรรถรสแน่นอนนะฮะ เจ้าตัว Razer Nommo ตัวนี้สามารถปรับแต่งผ่าน Razer Synapse สาม นั่นเอง สามารถปรับสี อาร์ จี บี ของเจ้าตัวลำโพงได้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็มาสรุปกันดีกว่านะฮะว่าเจ้า Razer Nommo Pro Speakers ตัวนี้ให้สัมผัสและรู้สึกยังไงบ้างนะผม กับการใช้งานครั้งแรกเลยของผมนะครับผมรู้สึกว่าให้เสียงที่ค่อนข้างดุดันนะครับผมมีย่านเสียงที่ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียว ไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่าเสียงค่อนข้างเบาบางหรือว่าเรื่องของการดีไซน์มากกว่าคุณภาพเสียงเจ้าตัวลำโพงตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพเสียงและการดีไซน์ความสวยงามนะครับเอาไปตั้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถเข้าเซตได้อย่างแน่นอนครับกับอุปกรณ์ GamingGear ของทุกท่านนะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการ Review เจ้าตัวลำโพง Razer Nommo Pro Speaker ตัวนี้นะฮะ ซึ่งเป็นลำโพงที่คุ้มค่าแน่นอนกับการหามาตั้งไว้ในห้องของท่านนะครับผม ครั้งต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปดู gadget ดีไซน์เฟี้ยวๆล้ำๆตัวไหนนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่าครับกับการ Review ครั้งหน้านะครับ